สวัสดีครับ วันนี้ขออนุญาตพามาดูรถยนต์เข้าใหม่แล้วนะครับ เป็นกระบะ Navara NP300 นะครับ เป็นตัวท็อปสุดของรุ่นเลยนะครับ ตัว 2.5 VL เป็นตัว 4 ประตูเกียร์ออโต้นะครับ ขับเคลื่อน 4 ล้อรุ่นท็อปสุดเลยตัวนี้ ปี 2015 ครับ เดี๋ยวมาดูสภาพกัน ตัวนี้นะครับ เจ้าของเดิมมีการเปลี่ยนในส่วนของล้อนะครับ เปลี่ยนแม็กใหม่เป็นแม็กขอบ 16 นะครับ แล้วก็เป็นยางแบบยางออฟโรดนะครับ ดอกใหญ่พร้อมลุยเลยคันนี้ รถมือเดียวป้ายแดงนะครับ ไมล์น้อยด้วยคันนี้ รถเข้าศูนย์ตลอดเลย มาดูสภาพกันเนี่ยครับ รถขึ้นจอเลยนะครับ ถ่ายมาให้ดูกันก่อนเลยนะครับ ในส่วนของภายนอกครับ มีการเก็บรายละเอียดสีมาแล้วนะครับ ก็เป็นริ้วรอยตามการใช้งานนะครับ ลูกค้าก็เคลมประกันเนาะ ครับ แต่ว่าไม่ได้มีการชนนะครับ ตัวนี้ ไม่ต้องห่วงครับ ดูในส่วนของด้านท้ายกัน พอใส่แม็กมานี่มันรถสีขาวนี่สวยจริงครับ ตัวนี้ในส่วนของสติกเกอร์ครับ คือเขามีเคลมรายละเอียดสีแล้วเจ้าของเดิมเขาไม่อยากติดนะครับ ตัวนี้ก็เลยไม่ได้ติดมาให้นะครับ นี่แล้วก็มีในส่วนของฝาท้ายนะครับ เป็นของ Carry Boy ตัวนี้เลื่อนเปิดได้นะครับ ตัวนี้มีในส่วนของกล้องมองหลังมาให้ด้วยครับนะครับ เป็นตัว VL รถสวยนี่ครับคันนี้ เดี๋ยวไปดูในส่วนของด้านในกันนะครับ อย่างที่ผมเรียนรถเพิ่งจอดนะครับ ยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดเลยครับ เดี๋ยวมาให้ดูสภาพกันก่อน นะครับ ภายใน เบาะหนังดำนะครับ นี่เบาะนี่สภาพเดิมๆ ตัวนี้ก็จะมีในส่วนของแอร์นะครับสำหรับผู้โดยสารด้านหลัง แล้วก็มีตัวนี้ครับที่วางแก้ว ถ้าเวลาเราใช้ก็พับลงมาก็ขึ้นไปครับตัวนี้ รถยังแบบเป็นรถครอบครัวนะครับ ตัวนี้เนี่ยสติกเกอร์เนี่ยลูกเขาแปะไว้ยังอยู่นะครับ รถเพิ่งจอดเดี๋ยวเราเก็บรายละเอียดให้อีกทีนึงครับ ตัวนี้ก็จะได้เป็นในส่วนของกุญแจ keyless go มาให้ด้วยนะครับ ตัวนี้ครับ สามารถกดเปิดปิดล็อกได้ จากตรงมือเปิดครับ มาดูในส่วนแผงข้างตัวนี้ เนี่ยครับ หนังอยู่ในสภาพสวยครับ ไม่มีรอยถลอกขีดข่วนอะไร ครับ เป็นกระจกไฟฟ้า4บานนะครับ ออโต้คนขับ กระจกหูช้างมองหลังนี่ปรับไฟฟ้าได้นะครับ พับไฟฟ้าได้ด้วย ครับ มาดูตรงนี้ก็มีระบบป้องกันการลื่นไถลนะครับ ตรงนี้ปุ่มเปิด ฝาถังน้ำมันนะครับ แล้วตัวนี้ก็ในส่วนของ แสงสว่างของเรือนไมล์เดี๋ยวผมให้ดูสภาพเบาะกันนิดนึง เบาะหนังสวยๆเลยนะครับนี่ ด้านคนขับ ครับ ตัวนี้ในส่วนเบาะด้านคนขับที่จะเป็นปรับไฟฟ้านะครับ 8ทิศทางแต่ในส่วนของด้านผู้โดยสารด้านข้างนี่ยังเป็นปรับมืออยู่ ดูสภาพกัน เนี่ยครับไมล์อยู่ที่ 90,385 ครับคันนี้ ไมล์น้อยมากนะครับ รถมือเดียวป้ายแดงนะครับคันนี้ ในส่วนของพวงมาลัยตัวนี้ก็เป็นระบบ multifunction นะครับซ้ายมือนี่ก็ตรงนี้ เป็นควบคุมเครื่องเสียงนะครับแล้วก็ปุ่ม เรียกดูข้อมูลนะครับจากเนี่ยครับ เรือนไมล์นะครับตรงจอ onboard ตรงเรือนไมล์ตัวนี้ครับ ด้านขวาตัวนี้มี Cruise Control มาให้ด้วยแล้วก็บลูทูธนะครับเชื่อมต่อโทรศัพท์เมื่อกี้ผมลืมแจ้งตัวนี้เขาจะเป็นระบบ Push Start มาให้ด้วยครับ มาดูกันต่อในส่วนของ วิทยุนะครับเป็นของ Kenwood นะครับเดิมๆจากโรงงานตัวนี้มีระบบ Navigator มาให้ด้วยนะครับพร้อมระบบ Navigator มาให้พร้อมเลย ขยับลงมานะครับเป็นส่วนของ Air นะครับเป็นระบบออโต้นะครับแยกอุณหภูมิซ้ายขวาได้ เลื่อนลงมาตัวนี้ครับนี่ตัวปรับ ระบบการขับเคลื่อนนะครับ2ล้อ4ล้อนะครับแล้วก็4ล้อโลนะครับ นี่มีระบบการช่วยนะครับการลงทางลาดชันตรงนี้ก็เป็นในส่วนของจุดชาร์จไฟ 12 โวลต์ ขยับลงมาตรงนี้ก็เหมือนเป็นเก๊ะวางของช่องวางของนะครับมีที่จุด สายเสียบ USB ให้ด้วยนะครับคือตัวนี้เวลาเราชาร์จอย่างเงี้ยครับเราก็จะสามารถวางมือถือวางในตรงนี้ได้นะครับ ตรงนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับสามารถปรับเป็น manual ได้ตัวนี้มีในส่วนของกล้องถอยหลังให้ด้วยนะครับ นะครับเราก็สามารถปรับเป็น manual ได้นะครับมี7 speed ครับ ขยับลงมาก็เป็นในส่วนที่วางแก้วเก๊ะนะครับ เก๊ะคอนโซลกลางในนี้จะมีจุดชาร์จไฟ 12 โวลต์ให้อีก 1 จุด ครับ ผมลืมแจ้งตรงนี้ตรงคอนโซลก็มีอีก 1 จุดนะครับตรงนี้มีอยู่ 3 จุดค่อนข้างเยอะเลยครับ ระบบความปลอดภัยที่ให้มาก็เป็นในส่วนของถุงลมนิรภัยคู่หน้ามาให้นะครับ ในด้านคนผู้โดยสารด้านข้างแล้วคนขับมาดูเก๊ะคอนโซล ใต้คอนโซลก็ค่อนข้างกว้างนะครับเก๊ะตัวนี้ครับ นี่ครับสภาพสวยมากครับเนี่ยรถเพิ่งจอดเลยนะครับ ยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดเลยได้เป็นตัวท็อปสุดของรุ่นแล้วเนี่ยครับระบบขับเคลื่อน4ล้อด้วยเดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของห้องเครื่องนะครับเดี๋ยวมาแจ้งราคาให้ทราบกัน มาดูกันต่อในส่วนของห้องเครื่องนะครับ อย่างที่ผมเรียนไว้เนี่ยรถเพิ่งเข้านะครับยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดมาให้ดูสภาพกันก่อนนะครับนี่ตัวนี้ฝากระโปรงนี่สติกเกอร์นะครับเดิมๆจากโรงงานอยู่ครบรอยปั๊มเนี่ยครับนิสสัน คมชัดนะครับ ส่วนเนี้ยเม็ดอาร์คนะครับรูปั๊มต่างๆคมสวยเนี่ยผมให้ดูแนวซิลิโคนเนี่ยครับ จิกนี่รอยเล็บขึ้นเลยครับ อย่างที่ผมเรียนไว้ครับตัวนี้เขามีเก็บรายละเอียดเรื่องสีมานะครับอาจจะมีการขันฝากระโปรงมาแต่ว่าไม่ได้มีการชนอย่างแน่นอนนะครับสบายใจได้ เนี่ยครับดูรอนต่างๆรอยพับเนี่ยครับยังคมชัดอยู่นะครับ คานหน้านะครับเดิมๆในส่วนของด้านขวานะครับ แก้มขวา คันนี้สภาพสวยครับ ในส่วนของราคานะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตแจ้งใต้คอมเมนต์นะครับหรือว่าสามารถโทรมาสอบถามผมได้นะว่าตอนนี้รถเพิ่งเข้านะครับราคายังไม่เปิดมาถ่ายให้ดูสภาพกันก่อนสำหรับเจ้านาวาร่าตัว 2.5 VL นะครับ4 ประตูเกียร์ ออโต้ 4 Wheel Drive นะครับตัวท็อปสุดของรุ่นเลยรถมือเดียวป้ายแดงนะครับวิ่งน้อยมากเลย ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับสามารถโทรมาหาผมได้ที่เบอร์ 064-1188-887 ครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ